เขาบอกว่าที่เขาหยีเราเพราะว่าเราแบบเป็นเด็กเกินไปแล้วแบบเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยเคารพอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นเพราะว่าอาจจะพี่ๆเขาคบกันมานานแล้วกินเพิ่งจะมารู้จักกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งเหมือนแบบเราเพิ่งจะเข้ามาแล้วเด็กกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะยังแบบไม่ได้คือกินก็ไม่ได้มีเวลาไปเจอกับพวกเพื่อนๆพี่เขามากอะไรเงี้ยนานๆจะได้เจอทีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
อืม แต่ก็มีการไปทานข้าวอะไรกันปกติพูดคุยกันปกติใช่ไหมครับ
ปกติค่ะคือทุกคนน่ารักมากพี่เอมี่พี่นุ่นพี่ส้มจุกทุกคนน่ารักไม่มีใครเป็นอย่างที่พวกพี่ๆบอกเลย
อืม
อา
นี่กี้ confirm
ถือว่าเข้ากันได้ดีไหมครับพี่กรีน
เข้ากันได้เราก็ปกตินะคะก็คือเหมือนเพื่อนเราชอบคนไหนแล้วก็ชอบคนนั้นเราเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับที่ไปทานข้าวกัน
วันเกิดพี่เติ้ลนะคะน่าจะ
อ๋อ
เดือน2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ที่แล้วมั้งคะยังจำไม่ผิด
อืม
งงไหมมีข่าวแบบนี้ออกมา
ก็งงนะ งงเหมือนกันเพราะไม่ได้มีปัญหาอะไรหรืออะไรเลยอะค่ะแล้วนั่นน้อยครั้งที่เจอขนาดเจอพี่เติ้ลอย่างแบบพี่เติ้ลอย่าลืมเอากินไปเล่นละครนะได้เลยหนูไม่ค่อยมีเวลาให้พี่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคุยกันปกติ
อืม อืม
เรียกว่าเราก็เข้ากับพวกพี่เขาได้ดี
ใช่ใช่ค่ะก็น่าจะดีนะคะ
อา อย่างกับพี่เคลลี่อย่างเงี้ยเขาเป็นคนกลางอย่างเงี้ยเราคุยกับเขาไหมเพราะว่ามันเหมือนทำ
อืม คุยถึงเรื่องข่าวนี้ไหมครับ
กินยังไม่รู้ข่าวเลยกินเพิ่งรู้เนี่ย
อืม
<laughs> คือกินเพิ่งรู้เหมือนกันค่ะ ก็ยังไม่ได้คุยอะไรกับเขา
อืม แต่ทางพี่นุ่นได้ออกมาบอกว่าปกป้องเราแล้วว่าน้องกรีน
หรอคะ
ไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
พี่นุ่นตอบไปแล้ว
เราได้มีการพูดคุยกับพี่นุ่นหรือยังครับ
อ๋อ คุยพี่นุ่นเพราะพี่นุ่นเป็นคนน่ารักมากก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรจริงๆก็เป็นอย่างที่พี่นุ่นบอกอะค่ะ
อืม อืม
กับพี่เคลลี่เป็นไงบ้างคะตอนนี้เจอกันมากขึ้นหรือว่าเจอกันน้อยลง
เป็นอย่างนั้นจริงๆก็ปกติอะค่ะเพราะว่านี่ตอนนี้กินเปิดเทอมแล้วเรียนด้วยแล้วมีละครเวทีอีกแล้วนี่กินจะไปเกาหลีด้วยแล้วก็ถ่ายละครอีก2
เออ
เรื่องค่ะ